ข้อที่ 9 ข้อนี้เขาให้ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ หาเศษเหลือที่ได้จากการหารพหุนามในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อกอไก่ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ x ลบ3หารด้วย x ลบ4สำหรับ การใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ย ก่อนอื่น เราจะต้องสมมุติ px ก่อนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่ขอสมมุติให้ px มีค่าเท่ากับพหุนามนี้เลย ก็คือ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ x ลบ3แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าพหุนามนี้มันหารด้วย x ลบ4แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ หน้าที่ของเราก็คือหา p4 นั่นเองค่ะ น้องๆจำได้ไหมคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเรียนมาว่าถ้าเรามีพหุนาม px แล้วให้หารด้วย x ลบ a ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเหลือเศษเท่าไหร่ หน้าที่ของเราคือจะต้องหา pa ข้อนี้ในเมื่อมันหารด้วย x ลบ4เราก็ต้องหา p4 นั่นเองค่ะ ถ้าเราจะหา p4 หน้าที่ของเราก็คือแทน 4 เข้าไปใน x ทุกตัวในนี้เลย ก็จะออกมาเป็น 4กำลัง3บวก4คูณ4กำลัง2ลบ4แล้วก็ลบ3ค่ะ แทนค่าเสร็จแล้วก็คิดเลขออกมาเลย4กำลัง3ได้64ค่ะ4คูณ4ได้16 16คูณอีก4ได้64แล้วก็ลบ4ลบ3เนี่ยได้ลบ7ค่ะ ต่อมา64บวก64เนี่ย มีค่าเท่ากับ128ค่ะ แล้วก็ลบอีก7 128ลบ7เนี่ยออกมาเป็น121ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพหุนามนี้หารด้วย x ลบ4ก็จะเหลือเศษ121ถ้าไม่เชื่อน้องๆก็สามารถลองไปตั้งหารดูได้นะคะ จะได้คำตอบออกมาเป็น121เท่ากันอย่างแน่นอน เสร็จแล้วเราลองไปใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือหาเศษในข้อถัดไปกันดีกว่าค่ะ สำหรับข้อนี้เขาให้พหุนามอันนี้มาให้หารด้วย x บวก2เหมือนเดิมค่ะ จะหาเศษเหลือโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือต้องสมมติ px ก่อน ก็เลยให้ px มีค่าเท่ากับ 5x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 7x บวก6 ข้อนี้เขาหารด้วย x บวก2เราต้องเปลี่ยน ให้มันอยู่ในรูปของลบก่อน เป็น x ลบลบ2แบบนี้ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นลบ เพราะว่าจำได้ไหมคะ พี่บอกว่าถ้ามันหารด้วย x ลบ a ถึงจะหา pa ในเมื่อมันเป็นบวกอ่ะ มันก็จะไม่ตรงกับตรงนี้ หน้าที่ของเราคือเปลี่ยนให้มันเป็นลบก่อน แล้วถึงจะหาได้ว่า a เนี่ยเป็นเท่าไหร่ หรือถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหน ฟังตรงนี้แล้วไม่เข้าใจเนี่ย พี่ให้ทริคง่ายๆว่า ถ้าสมมุติว่ามันหารด้วย x ลบ4ให้แทนเป็น4คือให้แทนตรงข้ามมันลบ4ก็แทน4ถ้ามันเป็นบวก2ให้แทน p ลบ2เพราะฉะนั้นข้อนี้อยากหาเศษของ การหารด้วย x บวก2ก็หา p ลบ2ถ้าถามว่าที่มาทำไมต้องหารด้วยลบ2หา p ลบ2คำตอบก็คือมันมาจากแบบนี้นะคะ คือต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของ x ลบอะไรสักอย่าง แล้วค่อยเอาอะไรสักอย่างอันนั้นอะมาแทนในนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยต้องหา p ลบ2ที่เหลือก็แค่แทนลบ2เข้าไปใน x ค่ะ ก็จะเป็น5คูณลบ2กำลัง3ลบ3คูณลบ2กำลัง2บวก7คูณลบ2แล้วก็บวก6ค่ะ ก็จะออกมาเป็น5คูณกับ ลบ2กำลัง3เนี่ยเป็นลบ8แล้วก็ลบ3คูณอยู่กับลบ2กำลัง2เนี่ยเป็น4แล้วก็7คูณลบ2เป็นลบ14แล้วก็บวกอีก6 5คูณลบ8เนี่ยเป็นลบ40ค่ะ ลบ3คูณ4ก็เป็นลบ12แล้วก็ลบ14บวก6เนี่ยเป็นลบ8ลบ40ลบ12เนี่ยเป็นลบ52ลบ52ลบ8เนี่ยออกมาเป็นลบ60ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษจากการหารด้วย เศษจากการหาร 5x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 7x บวก6ด้วย x บวก2เนี่ยเศษเหลือจะเป็นลบ60ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันอีกสักข้อหนึ่งสำหรับการหาเศษเหลือด้วยทฤษฎีบทเศษเหลือ ก็คือข้อคอควายนี่แหละ ข้อคอควายนี้เป็นการหาร 2x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก 3x บวก4ด้วย x ลบ1ก็ เหมือนเดิมค่ะ ให้ px มีค่าเท่ากับ 2x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก 3x บวก4ในเมื่อเขาหารด้วย x ลบ1หน้าที่ของเราก็ต้องหา p 1ถ้าจะหาเศษเหลือ จะหา p 1ก็แค่แทน 1 เข้าไปค่ะ ก็เป็น2คูณ1กำลัง4ลบ2คูณ1กำลัง3ลบ5คูณ1กำลัง2บวก3คูณ1แล้วก็บวกอีก4 1กำลัง4ก็คือ1ใช่ไหมคะ1คูณ2ก็เป็น2ต่อมา1กำลัง3ก็คือ1 1คูณ2ก็2แล้วก็ลบอีก1กำลัง2ก็คือ1 5คูณ1ก็เป็น5 3คูณ1เนี่ยเป็น3แล้วก็บวกอีก4ค่ะ2ลบ2เป็น0ลบ5บวก3เป็นลบ2แล้วก็บวกอีก4ลบ2บวก4ก็คือ2ค่ะ เป็นคำตอบของข้อคอควาย เสร็จเรียบร้อย
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย